เปิดซีดีอัลกุรอาน และนำหนังสืออัลกุรอาน นำหนังสือมาด้วยนะ มาอ่านตามโดยไม่มีน้ำละหมาดจะได้หรือไม่ข้อที่หนึ่งครับ
ครับ คือเราเปิดซีดีอัลกุรอานก็ดีแล้วเอากอรีเขาอ่าน ตอนนี้สำเนียงมัครอตเนี่ยฟาซอฮาเนี่ยดูเขาก็เปิดกุรอานตามไปด้วย งั้นกุรอานนี่จะต้องมีนัละหมาดครับถ้าไปจับหรือถูด ฉะนั้นถ้าเราเปิดไว้เราไปจับก็ไม่ฮารามอะไร เปิดไว้ก่อนตอนมีละหมาด งั้นถ้าเราจะเปิดกุรอานดูเนี่ยเราก็ต้องมีละหมาดไปจับกุรอานหรือทูดกุรอานต้องมีละหมาดก็ฮารามครับ
ข้อต่อไปนะครับละหมาดตะฮัจญุดหลังจากละหมาดอิชาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ได้หรือไม่เพราะมีอาจารย์บางท่านบอกว่าใช้ได้โดยให้ละหมาดรวดเดียวเลยจะเป็นอย่างไร
ครับ
ขอบคุณครับ
ละหมาดตะฮัจญุดแปลว่าละหมาดตื่นนอน นอนหรือยังในคืนนั้นน่ะ ถ้าคืนนั้นหลังจากพระอาทิตย์ตกได้นอนแล้วเนี่ยละหมาดอิชาก็ละหมาดได้เลยเพราะตะฮัจญุดเข้าเวลาหลังจากละหมาดอิชาวิตรีหลังจากละหมาดอิชาตะเราะเวห์หลังละหมาดอิชาถ้าใครไปละหมาดอิชาละหมาดวิตรีก็ไม่ซอ ละหมาดตะเราะเวห์ก็ไม่ซอตะฮัจญุดก็ไม่ซอ แต่ตะฮัจญุดต้องมีนอนหนึ่งตื่นในคืนนั้นท่านนอนหลังมักริบพออิสาละหมาดอิสาทัดก็ละหมาดได้นะครับ ละหมาดตะฮัจญุดอย่างน้อยสองนัดถ้าเราทำเป็นประจำ อย่างมากไม่จำกัดจำนวนกี่รักก็ได้ ทัศนะดอเอฟบอกว่าไม่สิบสอง ไม่เอาเอามุตมัดนักปราชญ์ส่วนใหญ่ว่าไม่จำกัด ละหมาดวิตรีอย่างน้อยหนึ่งรักไม่สู้ดีดีก็ไปทำ ค่อนข้างดีสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด จบแล้ว ตอนนี้ที่จะละหมาดหลังจากอิสาโดยไม่นอนก็เรียกกิยาบุญเลเราซอเคยละหมาดบางทียืนตรงขาบวมใช่ ก็ไม่ใช่ตะฮัจญุดตะฮัจญุดแปลว่าตื่นนอนนะครับ งั้นละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยเราทำให้ประจำนะครับ พอแก่ทำไม่ไหวเราให้ผลบุญเพราะตอนหนุ่มๆสาวๆทำไว้ตอนนี้พอตื่นขึ้นมาก็ อาบแล้วละหมาดละหมาดตะฮัจญุดแล้วก็นอนต่ออย่างน้อยสองรัตอย่างมากไม่จะตำรวจจะสี่หรือแปดก็ยังดีนะครับ งั้นพอแก่ทำไม่ไหว อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ผลบุญตลอด ตอนนี้ตอนที่เรา หนุ่มก็ไม่ทำมาทำตอนแก่ทำได้เท่าไหร่ให้เท่านั้นเหมือนปกติที่ มีประจำเดือน อัลลอฮ์ไม่ให้ละหมาดฮาราม ถ้าตอนไม่มีเราละหมาดล่ะที่อัลลอฮ์ห้ามตอนมีประจำเดือนอัลลอฮ์ให้ผลบุญ เหมือนละหมาดเหมือนกัน เวลาถือศีลอด ห้ามถือศีลอดแต่ให้กอดอ แต่ตอนไม่มีประจำเดือนก็ถือพอมีประจำเดือนเจ็ดวันอัลลอฮ์ไม่ให้ถือ อัลลอฮ์ให้ผลบุญนะ แล้วก็ไปกอดอได้เพิ่มอีกเนี่ยดีกับผู้ชายนะผู้หญิงนะอย่าบอกว่าเอ๊ะมีประจำเดือนต้องกอดอบวชดีกว่าครับ ละหมาดก็เช่นเดียวกันเพราะผู้ชายไม่มีประจำเดือนเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยถ้าหากว่าตอนมีประจำเดือนนั้นอัลลอฮ์สั่งหยุด ก็หันกลับไปว่าตอนไม่มีทำถ้าทำอัลลอฮ์ให้เหมือนกับเขาจะตอนหนุ่มสาวทำอิบาดัตแข็งแรงเพราะแกทำไม่ไหวอัลลอฮ์ให้ครับ ฉะนั้นตอนนี้ผมก็ขอจากอัลลอฮ์ตอนผ่าตัดโดยอพวกท่านเนี่ยครับว่าหลังจากผ่าตัดแล้วให้เสียงอย่างเดิมและก็ให้สมองใช้อย่างเดิมเพราะว่าเจ้ารัฐมนตรีพี่ชายผมเนี่ยเสียงก็ตกไปเลยครับตอนผ่าตัดแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ดอของท่านขอให้ผมขอบคุณด้วยครับ
<coughs> ครับคนที่ถามมาที่เขียนว่าอาจารย์บางท่านอย่าไปโทษอาจารย์ถ้าเป็นอาจารย์จริงๆเขาคงเราอาจจะฟังมาผิดก็ได้นะเพราะอาจารย์อย่าให้เขาตีอ่ะถ้วยแล้วเขาตีกันอยู่อ่ะ เอ่อที่ถามไปทั้งหมดนนนั้นเที่ยงแล้วฮะ สี่ครับเอ่อห้าสี่ห้าหกคำถาม เหลืออีกจมเลย ทิ้งไว้ก่อนนะอาจารย์นะเที่ยงแล้วเดี๋ยวอาจารย์ต้องมีประชุมต่อ
เอาไง เอาไงไอ้หน่อยก็อีกหน่อยสองคำถามก็ได้สองคำถาม
ว่าไงครับ อีกสองคำถามนะฮะ เอาคำถามที่สี่อ้าวทำซอดาเกาะห์ยาริยะห์ส่งถึงผู้ตายได้หรือไม่
ครับ คืออามานที่ซอนและเนี่ย แบ่งออกมาสามประการ ที่หนึ่งบาดานียะทำไม่เสียตังค์ ละหมาดบวช การกุรอานซิกรุลลอฮ์กล่าวศอลาวาตนบีกล่าวลาอิลลัลลอฮ์กล่าวกะลิมะซาดะไม่เสียตังค์ จะส่งถึงผู้ตายนั้นตามท่านอิหม่ามชาฟีต้องพูดจะละหมาดฮะดียะห์ โอ้พระเจ้า จงส่งผลบุญเสมือนข้าพเจ้าละหมาดนี้หรือเสมือนข้าพเจ้าอ่านกุรอานนี้หรือเสมือนข้าพเจ้าซิกรุลลอฮ์นี้ถึงมะลักมะก่อนถึงย่อถึงโต๊ะถึงกี่ว่าไป ส่งกี่ร้อยคนก็ได้อัลลอฮ์ตอบแทนใหม่ไม่ได้หารไป เข้าใจนะอีกสามนะครับมาเลกีฮัมมาลีฮานาฟีบอกเนียดเฉยๆก็ถึงไม่ต้องพูด แต่เราซาฟีนะต้องพูดนะครับ อามาตประเภทที่สองมาลียาทำแล้วเสียทรัพย์วันนี้เลี้ยงอาหารนักศึกษาหรือออกสกาดหรือทำบุญเลี้ยงอาหารหรือออกร้านทุนกำไรบริการศึกษาหมด ถ้าอย่างนี้แล้วสี่วัฏบอกว่าเสียสตังค์เนี่ยอย่างเดียวถึงไม่ต้องพูดอามานประเภทที่สามอัลบุรักกับตุบินันมาหรือว่าไปดันหุ้นส่วนระหว่างทรัพย์กับร่างมีร่างตังมันมีทำไม่ได้ อ่าตังมีร่างมันสมบูรณ์ทำไม่ได้ฮัจญ์และอุมเราะห์ งั้นฮัจญ์และอุมเราะห์นี่อิหม่ามชาฟีบอกว่าถ้าทำฮัจญ์เสร็จอุมเราะห์เสร็จจะส่งผลบุญถึงผู้ตายนั้น ก็จะต้องพูด โอ้อัลลอฮ์จงส่งบุญเสมือนการทำฮัจญีข้าพเจ้าหรือเสมือนการรอข้าพเจ้าถึงมะถึงยอแล้วก็ถึงอิสาบรับบอกว่าเนี่ยเดียวถึงงั้นสกอยาริยะก็เสียสตังค์ใช่ไหมก็ต้องเนียดอย่างเดียวถึงแล้วครับ
ครับตอนนี้ต้องดีๆนะฮะเพราะว่าการทำอิบาดะห์
งั้นถ้าจำไม่ไหวไม่ยากเลยทุกอามานซอยและทำแล้วพูดให้หมดไม่มีคีลาฟหรอกครับ พูดแล้วเราส่งพูดคนเดียวเนี่ยแหละอัลลอฮ์รู้ครับ
คำว่าพูดก็คือขอดุอาใช่ไหมอาจารย์
อ่า
ครับขอเป็นคำถามสุดท้าย ผู้หญิงเยอะนะฮะผมเอาใจผู้ชายบ้าง บิดาเป็นม่าย ขอถามว่านะบิดาเป็นม่ายได้บอกให้ลูกๆหาภรรยาให้ใหม่ จำเป็นลูกๆจะต้องหาให้หรือไม่ และลูกๆก็มีฐานะดีเกือบทุกคนแล้วครับไม่ทราบใครถาม
ครับเรื่องนี้ควรจะตามอิหม่ามผู้ถามครับอิหม่ามปฏิบัติมาก่อนย่อเข้าถึงอาจารย์ของอัลลอฮฺตะอาลาเขารีบหาให้เลยครับ
มะมะฮะมะ
มะมะถึงอาจารย์เขารีบหาให้เลยครับ ฉะนั้นเมื่อบิดาบอกว่าจะมีสาภรรยาใหม่ เนื่องจากมะเสียชีวิตไปแล้ว วาญิบลูกที่มีฐานะต้องหาให้ และต้องจ่ายนะฟะกอเลี้ยงดูแม่เลี้ยงแทนบิดาด้วย และถ้าเกิดลูกเลี้ยงมาลูกมีฐานะตัวยิบต้องเลี้ยงด้วย นะครับ เรื่องนี้นะครับและถ้าหากว่ามะเป็นไม่ ป๋าเสียไปแล้วหรือย่อเสียไปแล้วถ้าเจอคนเหมาะสมก็ต้องยอมให้เขามีครับไม่ใช่ไปเบรกอย่างเดียวไม่ได้ เราเป็นลูกเนี่ยเรามีแล้วไปเบรกเขาไม่ได้นะเรามีแล้วแล้วไปเบรกเขาเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับศาสนาบอกไว้ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่าสามประการให้รีบหนึ่ง ถึงเวลาให้รีบละหมาดเดี๋ยวมันจะขาดเพราะบาปใหญ่ขาดละหมาดเนี่ยปล่อยเวลาล่วงเลยไปกอดอนี่ก็บาปใหญ่ต้องตะบัดตัวถ้านอนเลยไม่ต้องตะบัดกอดออย่างเดียวเรานอนปั๊บลืม ตื่นมาหมดเวลาแล้ว กอดออย่างเดียวหรือทำงานเพลินจะนึกจะละหมาดเอาหมดเวลาไปแล้ว ตอนทำยังไม่เข้าเวลานะก็กอดออย่างเดียวถ้านอนแล้วเขาบังอัลลอฮ์วัดขออีกหน่อยนึงเอาตื่นมาพระอาทิตย์ขึ้น เขาต้องวาญิบกอดอแล้วก็ตะบัดตัวด้วย สองตายให้รีบฝังอย่าทิ้งไว้มันมีกลิ่นฮารามสาม แม่ไม่หรือพ่อไม่เนี่ยแต่พบคนที่เหมาะสมให้รีบแต่งงานครับ สามอย่าง
ครับ ก็ขอจบแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะว่าผม ห้านาทีแล้วนะครับ ก็เชิญอาจารย์ ฟาติฮะห์แล้วก็
ครับสุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษาทุกท่านได้ประสบความสารบัตรมัตและครอบครัวของท่านทุกท่านประสบความรมัตเกิดความทีดายาตาเฟกแล้วก็ให้ลูกของท่านทั้งหลายครอบครัวท่านได้รับการศึกษาเป็นคนที่ดีไม่เกเรเพราะยุคนี้ยาบ้ามันแย่ขอให้ปลอดภัยจากยาบ้าปลอดภัยจากโรคาพยาธิทั้งปวงคิดสิ่งใดสมปรารถนาสิ่งปรารถนาแล้วขอพระเจ้าทรงโปรดได้อัลฟาติฮะห์أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين اللهم سق لنا من رحمتك ما يغنينا وأنزل علينا من بركاتك ما يكفينا وادفع عنا من نقمتك ما يؤذينا وجنبنا من الآمال ما يردينا واطف اللهم في قلوبنا ما حبكم صلى الله عليه وسلم في خير عافية اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وسنتنا ساداتنا من الذاكرين من الشاكرين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما سلطانك. قل إنا نسألك من النعمة تمامها، من الإسمة دوام شمولها، ومن العافية حصولها. نشر شيئا تمه من الإنعام يما، ومن الفعل عذبه لا تكن لنا لا تكن علينا ولا تكن علينا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا أمهاتنا وربنا صغارا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا فرقنا من بعد معصوما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم.
Is to be with you. اللهم صل على سيدنا مصطفى على حبيبك نبيك مصطفى. اللهم صل على سيدنا مصطفى مصطفى على حبيبك نبيك.